อ่ะมีข่าวดีมาบอกคุณผู้ชมนะคะสำหรับใครที่พลาดโอกาสจองบัตรชมการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะตอนกุมภกรรณทดน้ำค่ะตอนนี้มีการเพิ่มรอบการแสดงอีกหนึ่งรอบแล้วนะคะก็คือวันอังคารที่ 5 ธันวาคม เวลา 10 นาฬิกาค่ะเพียงรอบเดียวเท่านั้นค่ะซึ่งหลังจากที่ได้กระแสตอบรับอย่างท่วมท้นทีเดียวนะคะจนบัตรเนี่ยโซเอาไปหลายรอบแล้วแต่ว่ายังมีกระแสเรียกร้องบอกว่าให้เพิ่มรอบการแสดงอีกทางมูลนิธิค่ะก็เลยเปิดให้ชมอีกหนึ่งรอบในวันอังคารที่ 5 ธันวาคมนี้เวลา 10 นาฬิกาค่ะก็เปิดจำหน่ายบัตรแล้วนะคะวันนี้ค่ะทางไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาก็สามารถที่จะไปร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์การสืบสานตำนานโขนสุดยิ่งใหญ่ไปด้วยกันได้นะคะบัตรตอนนี้ยังพอมีเหลืออยู่นะแต่ว่าคงต้องรีบกันหน่อยแล้วค่ะเพราะถ้าช้าเนี่ยอาจจะพลาดโอกาสสำคัญนี้ไปได้มาดูราคาบัตรกันบ้างก็มีกันตั้งแต่ 2,000 บาท 1,800 บาท 1,000 บาท 800 บาท และ 600 บาทนะคะหากคุณผู้ชมท่านใดไม่สะดวกไปที่เคาน์เตอร์ก็สามารถสำรองที่นั่งออนไลน์กันได้ค่ะที่ทางไทยทิเก็ตเมเจอร์ .com นั่นเองพี่ป๋องก็ไปชมการแสดงโขนมาแล้วใช่ไหมคะตอนกุมภกรรณทดน้ำเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อครับ โอ้โหต้องบอกเลยนะว่า
ค่ะ
แค่เห็นเสื้อผ้านะเสื้อผ้าแล้วมันต้องแสงไฟบนเวที
ค่ะ
สวยมากสวยจริงๆตอนนั้นไปดูรอบสื่อมา
ค่ะ
เนี่ยฮะ คือมันเป็นการสะท้อนว่าวัฒนธรรมที่ดีงามอะรากเหง้าที่สวยงามแบบนี้แล้วส่งต่อมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ย
ค่ะ
ไปสืบสาน ไปดูซิว่าตั้งแต่ที่ผ่านมารากเหง้าจนมาเป็นความสวยงามแบบนี้มันยังคงอยู่มันควรจะอนุรักษ์แล้วก็อยู่กันต่อไปนะครับอันเนี้ยเหมือนคล้ายๆกับโขนหน้าม่านมีแซวหน่อยๆเหมือนกันนะ
อ๋อ ก็จะออกแนวตลกสนุกสนานใช่ไหมคะอืม
ใช่ อ่ะตลกตลกระหว่างที่อาจจะรอเขาเปลี่ยนฉากอะไรกันเนี่ยนะฮะตอนที่เอ๊ะทำไมไม่มีน้ำสักทีนะ
ค่ะค่ะ
ก็เพราะกุมภกรรณเนี่ยไปนอนขวางทางน้ำไปทดน้ำอยู่นั่นเองเนี่ยนะฮะก็ทำให้อ่ะเรื่องก็เลยร้อนไปถึงหนุมานไปบอกพระรามพระลักษณ์อะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะก็กุมภกรรณเนี่ยเขาไปเชื่อคำของทศกัณฐ์ไง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
ว่าการรบที่ผ่านมาระหว่างรบกับพระลักษณ์พระรามเนี่ยทำไมไม่ชนะ
ค่ะ
ไปเชื่อคำยุยงสุดท้ายเนี่ยกุมภกรรณก็เลยต้องมาทดน้ำแบบนี้แล้วก็มาสู้รบกันแล้วก็พ่ายไปในที่สุด
ค่ะ ค่ะเห็นบอกว่าฉากก็ยิ่งใหญ่อลังการด้วยนะคะอืม
โอ้แน่นอนฮะอยากให้ทุกๆคนได้ชมนะ
ค่ะ
ครับกับกุมภกรรณทดน้ำครับพัก